ล่าสุดเป็นประเด็นอีกแล้วพ่อใหญ่คำผานผู้จัดเบี้ยวค่าจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่ สิบเก้า เมษายน แต่บัดที่นี่ เอฟ ซี แฟนคลับช่างสังเกตพ่อใหญ่คำผาน
อืม
เป็นเจ้าเดียวกันกับที่ยกเลิกคิวด่วนศิลปินผู้ไทย แล้วมีการทำการว่าจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์อ้าวเกิดอะไรขึ้นพ่อใหญ่ผาน แต่ว่าก่อนสิไปหนามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพอกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาผาคอนโกสุริโยบ้านทามิตะโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องมื้อนี้เสาร์วันที่สี่บอกแอดมินหน่อย
ซีเมิดมือพยาผาน
สี่พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องหลายๆพื้นที่กะ
ค่ะ
เย็นช่วงนี้เย็นกับครึม
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ว่าเย็นนี่หมายถึงเจ้าบ่ออกจากห้องบ่เจ้าก็เลยรู้สึกว่ามันเย็นบ่
อืม หืม แม่นบ่ไข่หลายมือแล้วพี่น้องเอ้าหลายๆคนก็บอกว่าชั่วชั่ว
อะไรชัวร์
เงิน
ชัวร์คือยังไง
ค่าจ้างชั่วแท้บัตรสดเลย
ชัวร์แทนหนึ่งปี
ว่าถ้าเรียนแล้วสดสด
อ้าวเริ่มแล้วเริ่มแล้วพยาผาน
สดสิบห้ามือ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ววสันอ่ะ
อืม
สำหรับบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะก่อนหน้านี้ถ้าย้อนไป เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนคงจะจำโพสต์ของบอสโจได้ก็คือเพิ่นได้มีการออกมาโพสต์เดือดสำหรับผู้จัดผู้จ้างที่ค้างค่าจ้างหมอลำจ่ายครบแน่บ่ครบแน่จังสี่แหมอ่าอย่าให้ผมได้ออกมาโพสต์นะตอนนี้พี่น้องเริ่มแล้วสำหรับบอสโจเริ่มเคสนี้อ่าเริ่มเคสนี้บอกว่าชัวร์เพิ่นว่า
อืม อืม
จะยังไงก็ช่างแสดงเสร็จขอแค่จ่ายตามคุยกันสรุปคือสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมาเร็วๆนี่พยาผาน
ครับ
ที่ไสล่ะอ่าบ้านโนนเมืองน้อยอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
อืม
บ่ทันได้จ่ายครบพี่น้องยังไม่จ่ายอีก สองแสน กว่าบาทเลื่อนนัดหลายครั้งในวงเล็บรับผิดชอบด้วยว่าซั่นเถาะหลังจากที่บอสโจออกมาโพสต์จังสี่เพิ่นยังมีการเข้ามาคอมเมนต์อีกเด้พยาผาน
อืม อืม
บ่ทันได้เมิดเด้สำหรับผู้จัดผู้จ้างเนาะพี่น้องเนาะเคสต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวไปทีละเคสว่าซั่นเถาะโอ้โหเรียกว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามพยาคำผานอ่าจังสี่ก็มีเนาะคนคือมักง่ายแท้ล่ะจัดไปครับบ่มีแต่อยากจัดบางคนก็ส่งกำลังใจจ้าว่าซั่น
อืม
แต่บาทที่นี่พยาคำผาน เอฟ ซี แฟนคลับบาทที่นี่หลายๆคนช่างสังเกตคนที่เพิ่นติดตามหมอลำแม้พยาคำผานบางคนไม่ได้ติดตามเฉพาะหมอลำวงเดียวติดตามทุกวงมักทุกวงชื่นชอบทุกวงสิแม้
ครับ อืม
ไปสังเกตว่าเจ้าภาพเป็นชุดเดียวกันเป็นคนเดียวกันเป็นทีมเดียวกันว่าซั่นเถาะ
อืม
กับที่เคยยกเลิกคิวด่วนของศิลปินภูไทยของพอวีรพงษ์วงศิลป์แล้วมาทำการจ้างสาวน้อยลำเพลินโชว์
อืม อืม
แทนว่าซั่นเถาะ
อืมอืม
อ่ะสิจังใดก็ตามสิจ้างสิยกเลิกวงนั้นมาจ้างวงนี้ก็ตามหรือจังใดก็ตามให้ผ่านเหตุผลเดียวก็คือต้องจ่ายแม่นบ่
ครับ
ทำการแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องจ่าย
เอ้าเมื่อนั้นคือจังได้ยินว่าคนหลายอยู่อ่ะ
หืม
คือได้ยินว่าคนหลายอยู่
คนหลายอยู่
เออ
อ้าว
ถ้าเป็นวันที่สิบเก้ายี่สิบนี่คนหลายอยู่
คนหลายอยู่คนหลายบ่หลายมันมันบ่ได้บางครั้งมันไม่ใช่เอ่อคือจังว่าเหตุผลที่สิจ่ายหรือบ่จ่าย
อืม
การไม่จ่ายมันขึ้นอยู่กับหลายเหตุผลเด้พะยะผาน
เอาสร้างว่าจ้ะ
เอ้ามันมีหลายเหตุผลเนาะ
อืม
สิว่าจังไดคั่น
เหตุผลของคนสิบ่จ่ายติ
เหตุผลของคนสิบ่จ่าย
เอาก็เป็นกำลังใจให้หมอลองหมอลำแน่เด้อพี่น้องเด้อเหลือโตนหมอลำแน่ผู้จัดก็ได้เออแต่ถ้าเฮาไปเมี่ยงไปหน้านี่ก็เติมน้ำมูกน้ำมันเด้แม่นบ่คันเออ
อืม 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 แต่ว่าเชื่อว่าเคสนี้อ่าบ่น่าสิเป็นเคสสุดท้ายแม่นบ่เพราะว่าก่อนหน้านี้บอสโจบอกว่าเกือบหลักล้านเลยเด้พะยะผาน
อืม
แม่นบ่เกือบสองล้านบ่ถ้าจำบ่ผิดตอนนั้นเนาะ
อืม
หลายล้านอยู่ว่าซั่นเถาะ
หลายอยู่
สิมีการออกมาโพสต์ทีละเคสทีละเคสบอกอันนี้คือเคสแรกแต่ยังไม่ใช่เคสสุดท้ายว่าซั่นเถาะเว้าถึงว่าผู้จัดผู้จ้างกับหมอลำเนาะพี่น้องเนาะคือจ้างน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคือเคยเว้าไปหลายๆคลิปนั่นล่ะพี่น้องเจอกันทุกวงนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะอืมเพราะว่าอีหยังการทำงานร่วมกันต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกันแม่นบ่ถ้อยทีถ้อยอาศัย
อืม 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 อืม
บางครั้งจัดประจำจัดประจำทางวงหมอลำผู้บริหารเพิ่นมีการลดให้พร้อม
อืม
แม่นบ่ล่ะต่อรองกันได้พูดคุยกันได้แต่บัดที่นี่เอ่อหลายๆคนก็ว่าจังใดล่ะจับเสือมือเปล่าจังซี่แหมบางคนคือว่าถ้าถ้าถ้าเงินบ่หลายอีหลีก็อย่าจัดเถาะจังซี่นะสำหรับจัดหมอลำตอนนี้คือว่าต้องมีหลักล้านเลยเด้พะยะผาน
ครับ อืม อืม เป็นบางเจ้าดอกพี่น้องบางเจ้าเพิ่นก็ดีอยู่
เป็นบางเจ้าเป็นบางเจ้า อืม
เออแต่ว่าถ้าถามว่าข่าวแบบนี้เป็นตาตกใจบ่ผมว่าบ่น่าตกใจเพราะว่า
ค่ะ
มันหลาย
หลายแห้ง
เจอกันทุกวง
ค่ะ
เออผมเสียเลยไปถามระเบียบระเบียบกับว่าบ่ท่านได้มีเอิ้นบ่บ่ท่านมีคนใจคือกันล่ะ
อืม
เออบางเจ้านี่ไปถามปฐมปฐมก็สิว่ามีคือกัน
อืม
เออผู้ข้างเออไปถามใส่เนี่ยมีเบิดล่ะพี่น้อง
อืม
ผมเสือเลยขนาดหมอลำซิ่งยังมี
คือว่าถ้าบ่สุดอีหลีถ้าบ่จังอีหลีจังซี่เนาะเพิ่นก็บ่ออกมาโพสต์จังซี่ดอกเพราะว่าเชื่อว่าคือจังว่าเอ่อจังใดล่ะพยาผานลึกๆแล้วมันมันก็มีเยอะนั่นล่ะมันก็มีหลายนั่นล่ะแม่นบ่ล่ะแต่ว่าที่เพิ่นได้ตัดสินใจออกมาโพสต์แบบนี้ก็คือว่ามันเกินไปแล้วจังซี่แหมอ่า
อืม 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 มันหลายต่อหลายเจ้า
มันหลายต่อหลายเจ้าสะสมสะสมมันเป็นเงินจำนวนหลาย
อืมมัน มันสิกลายเป็นแบบอย่างบ่ติ
อ่า แล้วทีนี้ก็คือว่าง่ายๆจับเสือมือเปล่าเพิ่นบ่ว่าหยังดอกเพิ่นบ่โพสต์ดอกเพิ่นบ่ฟ้องดอกจังซี่แหม
เออ อืม คันฟ้องเพิ่นฟ้องเท่าโดนแล้วล่ะติ
เออถ้าฟ้องเพิ่นฟ้องแต่โดนแล้วจังซี่นะ
อืม
ก็เลยจังไดล่ะลงทุนโดยที่เจ้าของบ่มีเงินทุนสำรองบ่อันนี้ก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะหรือจังใดก็บ่มั่นใจแต่ว่านี่ล่ะหลังจากนี้ก็ต้องรอติดตามสำหรับบอสโจว่าเคสที่สองเคสที่สามจะตามมาอีกไหมแม่นบ่ล่ะอ้าวเป็นจังไดพยาผาน
อืม สาวน้อยลำเพิ่นโชว์
อืม
สาวน้อยวงหนึ่ง เจอทุกวง อืมเป็นตาเหลียโตนเป็นตาเห็นใจคักๆเป็นศิลปินบัดทีนี้
อืม
ผู้เพิ่นไปเต้นแหม
อืม
เต้นอยู่เบิดคืนสอดแจ้งกาว่ายามมื้อเช้ามาโอ้ยหัวหน้าสิเอาเงินให้เด้เนาะห้าร้อยหกร้อยพอได้ไปซื้อแนวอยู่แนวกิน บัดนี้เป็นจังไดบัดทีนี้โอ้ยบ่ทันจ่ายกันอยู่งานตั้งแต่วันที่ยี่สิบนี่มันกลายมานี่นี่สิบกว่ามื้อแล้วเด้นี่พี่น้องมื้อนี้สิบสี่แล้วเนาะ
อืม อ่า แต่ว่า
อืม
เอ่อ สำหรับบาง บาง คือจั่งพ่อวีเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
พอตั้งแต่ลูกเต้าขึ้นทำการแสดงแล้วแม่นเจ้าภาพแม่นผู้จัดสิจ่ายหรือว่าบ่จ่าย ผู้บริหารวงก็ต้องจ่ายคือเก่า คือคนที่แบกรับก็ต้องเป็นผู้บริหารวง เป็นผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่วงว่าซั่นเถาะ
อืมแต่ใจคือเก่าว่าเถาะ
ได้จ่ายคือเก่าว่าซั่นเถาะ
อืมเอาส่วนที่เก็บหอมรอมริบไว้ละออกมาจ่ายติแต่ว่าคันเอาแบบนี้ได้บ่
อา อืม ได้แบบใด
เอาแบบค่ายใหญ่ <coughs> ค่ายใหญ่นี่ศิลปินค่ายใหญ่ๆเพิ่นนี่ติเพิ่นสิบ่ท่าให้ลำแล้วเด้
อืม
มาจำแม่นบ่
อืม
มาฮอดหน้างานปุ๊บต้องจ่ายให้เสร็จก่อนที่จะขึ้นทำการแสดง
อืม
คันบ่จ่ายก่อนคือบ่ขึ้นนี่คือค่ายใหญ่เลยเด้เออแม่นบ่ล่ะเพิ่นจ่ายปุ๊บจังขึ้นเด้
อืม อืม
เออหมอลำเฮานี่ติขึ้นแล้วหกทุ่ม
อืม
อืมหกทุ่มจ่ายเด้อเออเข้าใจไว้เพิ่นเก็บบัตรเนาะเพิ่นเก็บบัตรปุ๊บตีหนึ่งเออตีสองตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงหกโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมงทุกใจเพิ่นสิจ่ายบัตรสิขึ้นรถสิเมียที่
อืม อืม อืม
โทรหาบ่รับบัดนี้เสียอ้อยจ้อยโอ้ยค่อยได้
อืม คือว่าหมอลำเพิ่นก็เป็นจั่งใดล่ะ คือจั่งว่าเป็นพี่เป็นน้องกันจั่งซี้แหม
เอออารมณ์อร่วย
อะลุ่มอล่วยกันเห็นใจซึ่งกันและกัน
อืม
เอ้าบ่เป็นหยังจั่งซี้เนาะเจ้าไปเก็บบัตรก่อนจั่งซี้แหม
อืมอืม เออ
หมอลำเห็นใจผู้จัดบัดทีนี้ ผู้จัดก็ต้องเห็นใจหมอลำนำ
อืม อืม
อ้าว มีทุกรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็นเตือนภัยสำหรับหมอลำก็มี เตือนภัยสำหรับผู้จัดก็มีคือกัน เมื่อวานนี้เว้าไปแล้วพ่อใหญ่คำผาน
อืม อืม
อืม
อ่ะจังซั่นล่ะถ้าสมมุติว่าอันทางผู้จัดงานนี้ติดต่อประสานงานขอจ่ายกันแล้วก็ขอโทษขออภัยเด้อทักมาบอกหน่อยเด้ออ้างเที่ยเฮาลงข่าวไปบัดสิว่าขอจ่ายเมื่อคืนนี้บัดสิว่าอีกละอ่ะจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงส่ำนี้เนาะแล้วมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
อ้าว ขอบคุณค่ะ